สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ซึ่งเป็นดวงในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ ขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่นั้นผมได้ทำตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทุกประการเพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่เห็นในคลิปผมจะตัดในส่วนนี้ออกไปเพื่อให้คลิปมันสั้นแล้วก็กระชับมากที่สุดเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เสียเวลามากนักนั่นเองนะครับชาวราศีกันครับเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่หยุดยาวได้พักผ่อนในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันผ่านไปคราวนี้นะครับมาเริ่มต้นการทำงานกันในช่วงของเดือนแรกของปีในช่วงนี้ก็คือในช่วงของกลางเดือนปลายเดือนกันแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เจ็ดเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่เจ็ดเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นดวงการเงินของท่านค่อนข้างดีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการเงินมีความมั่นคงบางท่านนั้นเก็บสะสมเงินจะมีโอกาสได้เอาไปลงทุนทำธุรกิจกิจการของตัวเองนั่นเองนะครับบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานอยากจะมีธุรกิจของตัวเองมันก็เป็นความฝันของทุกคนแหละนะครับคงไม่มีใครนะครับผมที่อยากจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาจนวันตายหรอกก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองจะได้เริ่มต้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีเพราะว่าการลงทุนของท่านในครั้งนี้จะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนศักราชใหม่แล้วดวงชะตาของคนเราก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันและหลายท่านนี่นะครับอยากจะทราบว่าดวงชะตาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นมันจะดีไหมในช่วงที่ผ่านมาก็รู้ๆอยู่แล้วว่ามันแย่จริงๆนะครับปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีแห่งความหวังหรือไม่อยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยากจะรู้ดวงชะตาติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยตัวผมเองนั้นดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้คนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ดูดวงให้กับผู้คนมาหลายพันคนจึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างถ่องแท้อย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสเดินทางไกลนะ เพราะอะไรครับเพราะว่ามีไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ Page of Wands ไพ่ Page of Wands ก็หมายความว่าจะมีโอกาสห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองหรือว่าดวงการงานนั้นจะมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าจะเดินทางบ่อยอย่างนี้ก็ได้บางทีบางท่านนั้นจะเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆห่างไกลจากบ้านเกิดของตัวเอง บางท่านนั้นบอกว่าไปยาวเลยนะก็คือไปทำงานที่ต่างจังหวัดส่วนบางท่านนั้นก็ไปอบรมประชุมสัมมนาหรือว่าไปเยี่ยมญาติพี่น้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนบางท่านนั้นจะเดินทางไปต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Page of Wands มันยังหมายความว่าถ้าที่ผ่านมานั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับว่าไฟในตัวท่านนั้นเองนั้นมันมอดดับไปนะครับมันขี้เกียจมันเหนื่อยๆมันล้ามันอิ่มตัวแล้วแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นมันจะมีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ด้านใดด้านหนึ่งที่จะทำให้ชาวราศีกันย์นั้นลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาลุยพูดง่ายๆก็คือว่ามีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า การงานของท่านจะได้เดินทาง บางท่านนั้นจะได้ไปพบปะลูกค้าไปอบรมประชุมสัมมนามีโอกาสที่จะเจอคนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยหรือถ้านั่งอยู่กับที่ก็หมายความว่าจะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนนั้นคนนี้แผนกนั้นแผนกนี้นะฮะหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายถ้ามีไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับอีกงานด้านหนึ่งที่จะดีนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงของปลายเดือนมกราคมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยนั่นเองไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายความว่างานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกเครื่องประดับเครื่องสำอางพวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าพวกการจัดอีเวนต์ออกร้านต่างๆพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนะครับไพ่ Judgment ไพ่ Judgment ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นบางคนนี่นะครับเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาโดยตลอดจะมีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้จะเป็นนายจ้างแล้วจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองแล้วอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่นะฮะหรือว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นแต่การเปลี่ยนแปลงของท่านในครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนนะฮะเพราะว่าไพ่ Judgment นั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีไหม ถ้าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ของไพ่ใบนี้นี่นะครับด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันจะคาดการณ์ไม่ได้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บนั่นเองนะครับหรือไม่ก็หมายความว่าสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นคาดหวังว่าสิ่งนี้แหละมันจะดีใช่แน่เลยมันจะไม่ดีแต่สิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่กล้าที่จะคาดหวังมันกลับดีซะงั้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่ต้องระมัดระวังนะฮะมีอยู่สามใบด้วยกันที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ Knight of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบให้ระวังความใจร้อน ในการที่จะลงทุนในการที่จะทำอะไรใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเรื่องของข้อมูลเรื่องของข่าวสารอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆอย่าตัดสินใจด้วยลำพังอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์มันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดฉะนั้นต้องใจเย็นๆต้องละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับไพ่ Knight of Swords สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกด้านหนึ่งก็คือว่า ให้ระวังจะมีคนอิจฉาริษยาในตัวท่านใส่ร้ายป้ายสีใส่ความอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ชาวราศีกันต้องระมัดระวังนะฮะ จะทำสิ่งใดก็ตามแต่ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครนะครับทำแบบลับๆก็ได้นะฮะสำเร็จแล้วค่อยบอกก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ Knight of Swords มันยังตีความหมายได้ว่าการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจเป็นทหารนี่จะถูกโฉลกมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมมีโอกาสเจริญก้าวหน้าดีมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ที่ต้องระมัดระวังอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ไพ่ใบนี้นั้นให้ระมัดระวังเรื่องของธุรกิจเทาๆจะจะได้ไปยุ่งเกี่ยวไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกของมึนเมาทั้งหลายพวกนี้นะครับผมถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับไพ่ The Devil เนี่ยมันยังหมายถึงว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเราเองนี่นะครับจะไป ไปติดนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีเช่นการพนันไปหลงมัวเมาเกี่ยวกับเรื่องของสุรานารีนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผู้ที่เกิดราศีกันควรระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งไพ่ The Devil นั้นให้ระมัดระวังการถูกลักถูกขโมยเข้าของของมีค่าต้องเก็บรักษาให้ดีให้ระวังถูกหลอกถูกโกงถ้ามีคนชักชวนไปลงทุนก็ดูให้ดีนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยไว้ใจได้หรือไม่นั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือพวก call center center ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับต้องระมัดระวังด้วยไม่ควรเชื่อคนง่ายนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สิบดาบไพ่สิบดาบเนี่ย ไม่ค่อยดีให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงนี้อากาศมันเย็นมากเลยนะครับในช่วงเช้าๆในช่วงกลางคืนในช่วงกลางวันอากาศมันร้อนจัดบางทีร่างกายปรับตัวไม่ทันมันมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรง เข้ารักษาตัวมีการผ่าตรงผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าผ่าตัดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับผมไพ่สิบดาบเนี่ยมันยังหมายถึงว่า ให้ระวังถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังนั่นเองนะครับผมฉะนั้นจงระมัดระวังไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่อยากให้ผู้ที่เกิดราศีกันได้หาโอกาสไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับเช่นท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ควรที่จะหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาจะทำบุญด้วยการบริจาคเลือดทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญก็หมายความว่าการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้น จะหาเงินได้เยอะมากขึ้น จากตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านหรือว่าการค้าการขายของท่านนั้น จะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ การลงทุนมีโอกาสที่จะได้ผลกำไร มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเอง แต่ชาวราศีกันครับไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญนั้น ระมัดระวังตัวตนของท่านให้ดี พอมีเงินแล้วมันอยากจะจ่ายนู่นอยากจะจ่ายนี่มันคันมือนะฮะมันคันมืออยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ต้องระมัดระวังในสิ่งนี้ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เราไม่รู้หรอกนะครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจมันจะเป็นอย่างไรบ้าง อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อก็แล้วกันนะครับ ชาวราศีกันระมัดระวังไว้ด้วย คนที่จะนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่เกิดราศีกันคือไพ่ใบนี้ไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภมาให้ ชาวราศีกันท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ ให้ลูกให้หลานเป็นคนหยิบให้นะครับ เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่าน หรือว่าบุตรหลานของท่านนี่แหละ จะนำชื่อเสียงเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับพ่อแม่ หรือจะได้ลูกน้องบริวารที่เก่ง ช่วยการช่วยงานได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็คือไพ่เจ็ดเหรียญก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าไพ่ใบนี้คือความมั่นคงทางการเงิน ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเอาเงินไปลงทุน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง หรือว่าจะได้ลงทุนอะไร เช่นลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มีโอกาสที่จะให้ผลกำไรนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง คนรักคู่รักของท่านจะเป็นคนแดนไกล ไม่ใช่คนที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนด้วยกัน คนที่จะเข้ามานั้นจะเป็นคนแดนไกล เช่น เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนละภูมิภาค เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Knight of Swords คนรักคู่รักอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นตำรวจเป็นทหารก็ได้นะครับ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง ส่วนไพ่ Judgment ก็หมายความว่าความรักของท่านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนนะฮะ เจอการพูดคุยกันนะครับ สองสามวันตกลงตัดสินใจเป็นแฟนกันเลยอย่างนี้เป็นต้น มันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันในเรื่องของความรัก ตัวท่านเองนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือว่าไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยนี่นะครับ ถ้าเป็นด้านดีก็หมายความว่าจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งที่จะมามอบให้ในช่วงของปลายเดือนมกราคม ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านไม่ดีคือเจ้าชู้มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบเยอะ บางคนนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็คบไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ มันมีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาหา แล้วก็มันมีไพ่ The Devil ด้วยนะครับไพ่ใบนี้คือคบซ้อนอยู่แล้วคบหลายคนมั่วไปหมดอย่างนี้เป็นต้นเช่นบางท่านนั้นก็คือเป็นโสดก็จริงแต่ไปคบคนมีเจ้าของอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านนั้นไม่โสดแต่ว่าไปคบคนอื่นเพิ่มเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากของชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นมันครุกรุ่นงุ่นง่านเหลือเกินนั่นเองนะครับพยายามควบคุมตรงนี้ไว้ให้ดีไม่เช่นนั้นมันจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเสื่อมเสียได้นั่นเองนะครับมันจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีปัญหาด้วยเพราะว่าตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ไพ่สิบดาบเนี่ยเป็นไพ่เคราะห์ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังถ้าเป็นความรักคือมันจะมีโอกาส มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับมีโอกาสที่จะถูกจับได้มีโอกาสที่จะเลิกรากันหรือไม่ตัวท่านเองนั้นไม่ได้ไปคบกับคนอื่นหรอกนะฮะแต่ว่าคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละมันเหมือนกับถูกแทงข้างหลังคือไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวท่านต้องดูแลกันหน่อยกันแล้วกันนะครับชาวราศีกันครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับหากว่าชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ